สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจมส์เรืองศักดิ์ตอกกลับคนว่าจนทำแฟนอึ้งไม่เคยรู้ว่ารวยขนาดนี้ ขึ้นแท่นเป็นนายกสมาคมคนรักเมียไปแล้วสำหรับเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ที่ทุ่มเงิน แปดสิบ ล้านซื้อที่ดินและซื้อบ้านให้ภรรยาสุดที่รักครูก้อยนัชชาทำเอาหลายคนอิจฉาครูก้อยกันเป็นแถวโดยทั้งคู่ควงกันมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมประกาศไม่ใช่แค่เงินแต่ชีวิตก็ให้ภรรยาได้ถามว่าบ้านหลังใหม่สวยมากราคา สี่สิบ ล้านเลยเหรอเจมส์ตอบว่าครับยังไม่เสร็จดีก็บวกบวกบวกครับถามว่าวันที่เก้าที่ผ่านมามีเลิกเข้าไปนอนแล้วเจมส์บอกว่าเลิกนอนเพราะมันยังไม่เสร็จเสร็จห้องเดียวครูก้อยตอบว่าเข้าอยู่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ถามว่าหลังนี้สี่สิบล้านบวกบวกแล้วของขวัญที่ซื้อให้เขาตอนต้นปีไปซื้อที่ดินติดทะเลอันนั้นก็อีกสี่สิบล้านเจมส์ตอบว่าครับประมาณนั้นถามว่าตอนนั้นซื้อเพราะเป็นวันพิเศษอะไรเจมส์ตอบว่าช่วงโควิดที่เก็บตัวที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านคุณพ่อตาแม่ยายพอไปอยู่นานๆจะไปเที่ยวไหนก็ไปที่โล่งๆก็ไปเที่ยวทะเลแถวนั้นภรรยาเห็นป้ายติดประกาศขายแค่เปรยๆว่าอยากได้อยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ริมทะเลเราก็ต้องจัดให้ถามว่าก็เลยซื้อให้วันเกิดเจมส์ตอบว่าวันเกิดครับถามว่าที่ใหญ่ขนาดไหนสี่สิบล้านเจมส์ตอบว่าประมาณสองไร่กว่าๆถามว่าบ้านก็ติดน้ำบ้านตากอากาศก็ติดทะเลทำบุญด้วยอะไรครูก้อยตอบว่าเคยเช็คดวงเขาบอกว่าเป็นคนที่อยู่ติดน้ำแล้วจะดีถามว่าไม่ได้ให้ที่ดินไม่ได้ให้บ้านอย่างเดียวให้เงินด้วยเจมส์ตอบว่าอย่าว่าแต่ที่อย่าว่าแต่เงินชีวิตก็ให้ได้ถามว่ามาวาเลนไทน์ห่างกันแค่เดือนเดียวโอนให้อีก เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทปกติเขาให้ดอกกุหลาบเจมส์ตอบว่าเขาชินแล้วผมคิดว่าทุกอย่างที่ให้ภรรยามันจะให้ตัวเราเองด้วยมันทำให้เรามีความสุขภูมิใจที่ทำงานมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมันมีเป้าหมายและเป้าหมายมันสำเร็จครูก้อยตอบว่าจริงๆเขาให้ก้อยมาตลอดเขาให้ก้อยเป็นคนเก็บอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเขาใช้เงินไม่เป็นระบบถามว่าตอนนี้ใครเป็นคนดูแลเรื่องเงินในบ้านครูก้อยตอบว่าก้อยถามว่าเจมส์ใช้เงินเดือนเท่าไหร่ครูก้อยตอบว่าตอนนี้เพิ่มขึ้นเดือนละแสนถามว่าถ้าเดือนละหนึ่งแสนเขาซื้อจักรยานคันใหม่ได้ยังไงราคาเท่าไหร่ครูก้อยตอบว่าก้อยไม่รู้ว่าที่ก้อยรู้เป็นราคาจริงหรือเปล่าคือมันบอกไม่เหมือนกันมันมาทีละส่วนบางทีเดี๋ยวล้อมารวมๆไม่รู้เท่าไหร่บางทีเราก็ไม่รู้จักว่าอุปกรณ์คืออะไรแต่ล่าสุดเขาบอกจะเอาล้อขอเบิกเงินเพิ่มคือเงินเดือนไม่พอพอเบิกเพิ่มเราก็บอกว่านี่เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญวันวาเลนไทน์นะเราก็ให้ไปล่วงหน้าตอนนี้สรุปเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยแต่ล่าสุดจำได้ล้อ ห้าหมื่น บาทเจมส์ตอบว่าเอาอย่างนี้ระหว่างให้เลือกคุณสามีที่เอาเงินไปเล่นการพนันเอาเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือยเอาเงินไปเที่ยวกลางคืนกับสามีที่เอาเงินไปซื้อเพื่อออกกำลังกายเป็นประโยชน์ต่อร่างกายตัวเองครูก้อยพูดต่อว่าเขาจะพูดอย่างนี้เลยดนตรีกีฬาแล้วเราก็สนับสนุน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ